และที่บริเวณร้านแกมถนนซีโรรสอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ได้มีการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมส่วนหน้าจังหวัดยะลา ในโอกาสที่นายกรัฐมนตรีเดินทางมาปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดยะลา ซึ่งศูนย์ดังกล่าวนี้นะคะจัดขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชน ได้เข้ามายื่นเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์โดยนางสาวสศิพันธ์แก้วนิดผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดยะลา ร่วมกับศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองยะลาตำรวจภูธรจังหวัดยะลาและสำนักกิจการความมั่นคงภายในประจำจังหวัดยะลาประจำจุดได้ให้คำปรึกษาและรับเรื่องราวร้องทุกข์ค่ะ ซึ่งการจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมส่วนหน้านะคะ ก็จัดขึ้นเพื่อที่จะรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน สามารถที่จะ ทั้งในเรื่องของสามารถที่จะเดินทางมายื่นเรื่องได้นะจุดที่ตั้งนี้ค่ะ และยังรับให้คำปรึกษาในด้านต่างๆ ซึ่งปัญหาที่ได้รับความเดือดร้อน ทั้งนี้ทางศูนย์ดำรงธรรมก็ยังประสานสคบจังหวัด ในเรื่องของงานคุ้มครองผู้บริโภค หากประชาชนนะคะประสบกับปัญหาความเดือดร้อน ก็สามารถมายื่นเรื่องได้ โดยจะจัดเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์นะคะ ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รับเรื่องและประสานแก้ไขไปยังส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะดำเนินการแก้ไขความเดือดร้อนให้กับประชาชนต่อไปค่ะ
พร้อมให้ความช่วยเหลือทุกเคส โดยเฉพาะวันนี้ค่ะ เนื่องจากนายกรัฐมนตรีเดินทางมาปฏิบัติ ภารกิจนะคะที่โรงเรียนธรรมวิทยา ต้องการให้ความช่วยเหลือหรือต้องการคำปรึกษาก็สามารถมาที่ศูนย์ดำรงธรรมส่วนหน้าที่บริเวณร้านแกมถนนสิโรรสอำเภอเมืองจังหวัดยะลา มีป้ายบอกทางชัดเจน ศูนย์ดำรงธรรมส่วนหน้านอกจากนี้ค่ะยังได้จัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมส่วนหน้าณกอ.ร่วมโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิอำเภอเมืองยะลาอีกด้วยค่ะ โดยมีนักวิเคราะห์นโยบายแผนประจำจุดให้คำปรึกษาและรับเรื่องราวร้องทุกข์ค่ะ